สงครามนะฮะ ผมเองเป็นคนหนึ่งที่เข้าออกสงครามมาจากประเทศแรกคืออัฟกานิสถานตอนนี้ก็น่าจะสักสิบปีแล้วนะครับที่ผ่านมาเรามีมุมมองคือเราไปเอาเรื่องที่พวกเราไม่เคยเจอในฐานะคนไทย มาเล่าให้ฟังกันแต่ไม่รู้ด้วยความบังเอิญหรือความไม่คาดฝันยังไงผมก็ไม่นึกเหมือนกันว่าหลังจากที่ผมถ่ายซีรีส์เกี่ยวกับสงครามมาสามปีแล้วตัดสินใจปล่อยมัน มันกลายเป็นช่วงเวลาเดียวกันเป๊ะ กับที่พวกเรากำลังเจอสงครามจริงๆอยู่เหมือนกับตอนที่คำว่าสงครามมันอยู่ไกลเหลือเกินเพราะฉะนั้นจากเรื่องราวที่น่าสนใจมันคงกลายเป็นอะไรบางอย่างซึ่งหนักกว่านั้นขณะเดียวกันก็คงมีบทเรียนซึ่งใกล้กับชีวิตเราจริงๆมากกว่านั้นให้เรียนรู้กันอยู่ความน่ากลัวของสงครามนะฮะมันมีหลายแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นแบบที่รู้สึกได้แบบเห็นด้วยตาเลยก็คือกระสุนระเบิดความรุนแรงสิ่งเหล่านี้แน่นอนมันน่ากลัวอยู่แล้วและสิ่งที่เรากลัวก็คือกลัวตายกลัวเสียชีวิตแต่มันมีความน่ากลัวอีกหลายๆแบบด้วยกัน ความน่ากลัวที่ผมรู้สึกเป็นอย่างมากเวลาเกิดสงครามทุกครั้งคือ เรื่องในใจคนมันเป็นเรื่องค่อนข้างง่ายที่อัตลักษณ์แบบกลุ่มหรือว่า group identity ไม่ว่าฉันจะเป็นคนไทยฉันจะเป็นเสื้อสีนู้นสีนี้ฉันจะเป็นคนอุดมการณ์นี้ซึ่งในยามปกติเราคงมีกันทุกคนแหละแต่ในยามที่เกิดความขัดแย้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งขัดแย้งกับนานาชาติกับประเทศอื่นเนี่ย ไออัตลักษณ์ส่วนรวมเนี่ยมันจะขึ้นมาใหญ่กว่าอัตลักษณ์ส่วนบุคคลเยอะมาก ซึ่งในแง่นึงมันเป็นเรื่องการ รวมใจกันมันเป็นเรื่องของการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอันนี้ใช่แต่แง่นึงมันทำให้การเกลียดชังและการแบ่งแยกก็เป็นเรื่องง่ายมากเช่นเดียวกันโดยที่มาในนามของความชอบธรรมด้วยสงครามเกิดขึ้นทุกครั้งในประวัติศาสตร์บาดแผลไม่ได้จบแค่การสู้รบตรงนั้นการแบ่งแยกตรงนั้นการเกลียดชังตรงนั้นมันส่งผลไปอีกสิบปีบางทีเป็นร้อยปีแล้วทุกครั้งที่มีแผลใหม่ขึ้นมาไอการแบ่งแยกตรงนั้นความเกลียดชังตรงนั้นก็จะโดนปลุกขึ้นมาใช้อีกครั้งหนึ่งมันคือสิ่งที่เราเห็นและเป็นห่วงประเทศเราเองมาตลอดแล้วเราเห็นในลักษณะที่มัน extreme มากๆในประเทศอื่นมาซึ่งนำไปสู่การฆ่ากันซึ่งไม่ได้ฆ่ากันแบบหนึ่งต่อหนึ่งแต่เป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ที่เกิดขึ้นไม่รู้กี่ครั้งแล้วเกินจำนวนที่มันควรจะเคยเกิดขึ้นไปด้วยซ้ำในในโลกของเราเนี่ยแต่มันก็ยังเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆ นอกจากความรุนแรงและความเกลียดชังในใจคนแล้วสิ่งที่มันตามต่อมาคือความแร้นแค้นความขาดแคลนบางประเทศก็ขาดแคลนเยอะบางประเทศก็โอเคมีสงครามแต่ก็ยังมีจะกินกันอยู่แล้วพอแร้นแค้นและขาดแคลนเนี่ยอย่างเช่นสภาพในค่ายผู้ลี้ภัยทั้งหลายในแอฟริกาที่ผมเคยไปเห็นมาความเป็นคนมันโดน กดลงไปข้างล่างแต่อย่างน้อยที่สุดผมเชื่อว่าทุกคนคงเห็นพ้องต้องกันว่ามนุษย์นั้นดำรงอยู่ไม่ได้เพียงเพื่อมีชีวิตและหายใจแต่เราต้องมีอะไรที่เติมเต็มชีวิตเรามีความหมายมากกว่านั้นแต่ในภาวะที่มันแร้นแค้นและขาดแคลนมากๆบนโลกใบนี้ซึ่งปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ยังมีอยู่เต็มไปหมดเนี่ยศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ตรงนั้นน่ะมันแทบไม่เหลือที่ให้ใช้ได้เลยเพราะว่าสิ่งเดียวที่คุณคิดออกก็คือหิว หิว หิวข้าว เพราะฉะนั้นเรื่องมารยาทเรื่องจริยธรรมเรื่องของความดีงามทั้งหลาย มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในภาวะที่มันขาดแคลนขนาดนั้น สิ่งที่คุณเสียไปก็คือความเป็นคนในระหว่างทางแต่ขณะเดียวกันนะฮะ ในพื้นที่พวกนี้ถึงแม้จะอยู่ในความแร้นแค้นและลำบากแค่ไหนก็ยังมีคนที่ยืนหยัดทรนงเชื่อในการช่วยเหลือกันหรืออย่างน้อยเชื่อในเรื่องการรักษาศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไว้ไม่ว่าเขาจะลำบากแค่ไหนสงครามดึงด้านที่มืดที่สุดของคนออกมาขณะเดียวกันก็ดึงด้านที่ดีที่สุดของพวกเราออกมาเช่นเดียวกันโลกใบนี้กำลังเจอกับ วิกฤตผู้ลี้ภัยหนึ่งร้อยยี่สิบล้านคนนะครับเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์โลก แม้กระทั่งสงครามโลกครั้งที่สองก็ไม่ได้เยอะเท่านี้และสิ่งที่ตามมากับความหิวโหยความลำบากเหล่านี้นี่แหละครับก็คือความเกลียดชังการลดทอนความเป็นคนทั้งหมดนี้ก็จะนำไปสู่สังคมอีกแบบที่อนุญาตให้ความคิดซึ่งในยามปกติที่มีต้นกำเนิดมาจากความกลัวและความเกลียดชัง สามารถเข้ามาครอบงำสังคมได้เพราะสำหรับหลายๆคนมันดูกลายเป็นเรื่องที่จำเป็นขึ้นมาที่จะต้องมีแนวคิดเหล่านี้ส่วนในแง่การเมืองนะสงครามมีคนกล่าวไว้นานแล้วว่าจริงๆมันเป็นแค่วิธีนึงในการเจรจานะถ้าเจรจาบนโต๊ะไม่จบก็ต้องเอาปืนมาเจรจากันเพื่อดึงทุกคนกลับมาที่โต๊ะเจรจาอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมไปมาหลายที่ผมก็เห็นว่าเป็นเช่นนั้นคือทุกคนไม่มีทางกลับมาที่โต๊ะเจรจาถ้าตัวเองเสียเปรียบและการจะดูว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบก็คือเอาปืนคุยกันถามว่าเป็นเรื่องที่ถูกไหมไม่ไม่ถูกอยู่แล้วแน่นอนแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่พวกเราทำกันมาตลอดหลายพันปีหลายหมื่นปีที่เรามีอารยธรรมกันเรื่อยมาจนกระทั่งปีสองพันยี่สิบห้านี้เราก็ยังทำกันอยู่ เป็นส่วนหนึ่งของวงจรของสังคมมนุษย์ที่เกิดเติบโตปะทะกันพังทลายแล้วก็เกิดสิ่งใหม่ขึ้นขณะเดียวกันสงครามกลับไปดูประวัติศาสตร์ของทุกประเทศทุกเรื่องเล่าที่เขาเล่าว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน กลุ่มก้อนชาติของเขาเกิดขึ้นมาได้ยังไงมีเรื่องสงครามอยู่ในนั้นเสมอ มันเป็นจุดพอยท์ที่คนทุกคนบนโลกชนเผ่าทุกชนเผ่าประเทศทุกประเทศใช้นิยามตัวเองผ่านศัตรูที่เขาได้สู้มาในอดีตและเกิดชัยชนะขึ้นจนสามารถสร้างตัวเองขึ้นมาได้เป็นเหมือนพอยท์ในความทรงจำของทุกสังคม ผมเองคงไม่พูดว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องดีหรือไม่ดีแต่ว่าพูดในเชิงเป็นผู้สำรวจสงครามมายาวนานและในฐานะประชาชนไทยผู้วิตกกังวลกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้แล้วก็หวังว่าแบบประสบการณ์ที่เราพอจะมีแชร์ไปแล้วคงเป็นอะไรบางอย่างซึ่งสามารถคุยกันต่อสงครามเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรามายาวนาน และถ้าเรายังเชื่ออยู่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราต่อไป เรามาอยู่ตรงนี้ทำไม ตกลงพวกเราคืออะไรกันแน่ สำหรับโลกใบนี้เรื่องราวของสงครามทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยผมก็พยายามที่จะถ่ายทอดผ่านรายการ TUEN Travel ซีรีส์ใหม่ของเรานะครับชื่อว่า TUEN Travel Bad Bad World แปดสงคราม จากทุกมุมโลกฝากด้วยครับลองดู อาจจะมีอะไรบางอย่างให้เราได้เรียนรู้ร่วมกันครับ